สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้เรามาเจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันศุกร์ที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้อาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยสร้างฝันนักคิดเนาะวันนี้วันศุกร์เราเรียนเรื่องเวลานะคะ เวลาคืออะไรแอลคงมีอุปกรณ์ให้เด็กๆดู อันนี้เวลา อันนี้เราเรียกว่านาฬิกา นาฬิกาเนี่ยจะใช้บอกเวลานะคะ เวลาไหนเป็นกี่โมงนะคะ แล้วเราเราก็จะดูตรงเข็มสั้นเข็มยาวตรงนี้นะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยอะ อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งเนาะ ความรู้ของเรานะคะก็คือจะ เราจะเรียนรู้แค่ตรงไหนเป็นกลางวัน ช่วงไหนเป็นเวลากลางคืนนะคะ เวลากลางคืนก็คือช่วงเวลา หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้านะคะ หลังจากนั้นเวลากลางวันก็จะคือหกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะอ่ะถามเป็นความรู้ซ้ำไปเด็กอีกอีกรอบนึงก็คือ เวลากลางวันจะมืดหรือสว่างลูก อ่ะกลางวันจะสว่างนะคะ ส่วนกลางคืนเป็นยังไงคะ อ่ะกลางคืนมืดมิดเนาะกลางคืนก็จะมืดเลยไม่มีแสงสว่างเลย กลางคืนเราออกไปเล่นข้างนอกได้ไหมคะลูก ไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีอะไรเลย มีสัตว์ร้าย มีงูเงี้ยวเขี้ยวขออาจจะมาทำร้ายเราได้นะคะ กลางวันก็เหมือนกัน เด็กๆออกไปเล่นตากแดดได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ มันจะทำให้เราเป็นยังไงลูก ไม่สบายนะคะ อ่ะ วันนี้คุณมาพูดถึงเรื่องเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มีใบงานให้เด็กๆทำ เขาบอกว่าให้เด็กๆ อ่ะ ลองทดลองนะ ทดลอง แล้วก็เอามาบันทึกข้อมูลไว้ในนี้ ไว้ในช่องว่างให้เด็กๆเนี่ยยกมือขึ้นสองข้างแบบนี้ ยกมือขึ้นสองข้างแล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยมาถูกัน มาถูกันแบบนี้นะคะ อ่ะดูอันที่หนึ่ง ถูกัน ทีนี้เขาบอกว่า เวลาที่เราเอาถูกันจำนวนครั้งที่เราถูมือถูกัน หนึ่ง สอง เอ๊ะมือของเรารู้สึกว่ามัน ไม่ร้อนหรือว่ารู้สึกอุ่นๆหรือว่ารู้สึกร้อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ย ระบายสีในช่องนั้น ถ้าเด็กๆถูจำนวนครั้งที่เด็กๆถูมือเด็กๆถูสองครั้งเป็นยังไงเอ่ย อาจจะร้อนหรืออาจจะอุ่นหรืออาจจะร้อนเลยหรือว่าจะไม่ร้อนอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็ลองต้องลองเด็กๆเด็กๆจะต้องลองทดลองทำนะมีสองครั้งห้าครั้งสิบครั้งแล้วก็สิบห้าครั้ง นะคะใบงานชนิดนี้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยช่วยกำกับดูแลน้องๆด้วยนะคะอามครูจะจะสาธิตอีกรอบนึงก็คือเด็กๆเอามือมาทำแบบนี้แล้วหนูก็เอามาถูกัน หนึ่งสองเด็กๆก็ลองดูสิเอ๊ะมันร้อนหรือเปล่าถ้ามันร้อนเด็กๆก็ไประบายสีตรงที่ร้อนเดี๋ยวถ้าไม่ร้อนเด็กๆก็ระบายสีตรงช่องที่ไม่ร้อนนะคะ สิบห้าครั้งเด็กๆก็นับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อุ้ยมันร้อนหรือเปล่านะ ถ้าดูเด็กรู้สึกร้อนเด็กก็ระบายสีลงไปในช่องที่ร้อนนะคะอ่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ หน่วยสร้างฝันนักคิดนะคะ มีเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันว่าเราจะเรียนหน่วยเรื่องอะไรต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ